ใบพืชนะครับ มีต้นไม้สมมติว่าเป็นต้นทุเรียนนะฮะ เห็นไหมครับทางนี้ครับมันจะมี น้ำจะไหลตามลูกศรสีน้ำเงินนะครับ น้ำแล้วข้างล่างเป็นรากใช่ไหมครับข้างล่างเป็นรากนั่นเองนะครับ มันจะอะไรครับน้ำจะไหลขึ้นดูดนะด้วยกระบวนการออสโมซิสนะครับ ดูดขึ้นไปน้ำจะไหลจากรากดูดขึ้นไปลำต้นแล้วก็กระจายที่อะไรครับที่ใบต่างๆนะครับพอแสงแดดอ่อนๆปั๊บมันจะมีการเปิดปากใบจะมีการคายน้ำนะครับแล้วก็ ตอนที่มันคายน้ำนี่แหละนะฮะตอนที่มันคายน้ำจะมีการดูดนะฮะดูดแร่ธาตุอาหารขึ้นไปด้วยนะครับ นะครับงั้นตอนเช้านะเหมาะสำหรับการให้น้ำที่สุดนะครับส่วนตอนเย็นนี่การให้น้ำนี่มันก็จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะมันไม่ได้คายน้ำนะครับอาจจะส่งผลเสียด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ทุเรียนมัน จมน้ำนะครับรากทุเรียนบางที่มันจะเป็นอะไรนะดินเหนียวเงี้ยนะครับมันจะอุ้มน้ำมาเยอะนะครับแล้วมันจะทำให้รากทุเรียนเนี่ยมันไม่มีออกซิเจนหายใจนะครับทุเรียนนี่ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับงั้นเราต้องพยายาม เวลาให้น้ำก็อาจจะให้น้ำกี่นาที10 นาทีถ้าทุเรียนเล็กนะ10 นาที15 นาทีนะครับแล้วแต่หัวสปริงเกอร์ว่าสปริงเกอร์เป็นแบบไหนนะครับแบบพ่นหรือแบบ เหวี่ยงหัวเหวี่ยงก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูอีกทีนะครับอันนี้นะครับ